สำหรับเกมเก่าเล่าใหม่ในวันนี้ ผมจะขอพูดถึงเกมที่กำลังจะออกใหม่ในเดือนหน้าหน่อยก็แล้วกัน ใช่แล้วครับ เกมนั้นก็คือ Horizon Zero Dawn อดีตเกม Exclusive จากเครื่อง PlayStation โฟร์ ที่เพิ่งมีดราม่าไปพักหนึ่ง ส่วนใครที่ไม่รู้ว่ามันดราม่าเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในรายละเอียดของคลิปเนี่ยแหละ แต่ก็เอาเป็นว่า Horizon Zero Dawn เป็นเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วผมค่อนข้างที่จะชอบมาก และก็แน่นอนว่ามีบางอย่างที่ผมก็ไม่ชอบเช่นกัน เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็มารับชมกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับ Horizon Zero Dawn แล้วผมรู้สึกยังไงกับเกมนี้ ถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องก่อนรีวิวภาคใหม่ในเดือนหน้ากันแล้วกัน โอเค มารับชมกันเลยดีกว่าครับ ครั้งแรกที่ผมได้เห็นเกมนี้ผมไม่ได้ดูตอนมันเปิดตัวในงาน อี ทรี สองพันสิบห้า ผมก็ search YouTube ไปเรื่อยตามปกติแล้วก็ไปเจอตัวอย่างเกมนี้เข้า ตอนแรกที่ผมได้เห็นเกมนี้ผมก็แบบอะไรนะ เกมแนวสูญสิ้นอารยธรรมอีกแล้วเหรอ เทคโนโลยีสูญสลายทำให้ผู้คนต้องมาใช้ชีวิตแบบชนเผ่าแทน <laughs> มันเป็นไปได้เหรอ และครั้งแรกที่ผมได้เห็นเกมเนี้ยผมบอกเลย นี่มัน Assassin's Creed ชัดๆ อาจจะไม่ได้มาแนวอังกฤษยุคโบราณอะไรแบบนั้น แต่ก็ดูแล้วนึกถึงเฉยๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมว้าวแบบว่า เฮ้ย โคตรเท่อะอยากเล่นน่ะ นั่นก็คือเหล่า machine เหล่า machine พวกนี้มันดูเท่ดูทรงพลัง แต่ก็ดูเป็นธรรมชาติไม่เหมือนกับหุ่นยนต์ทั่วๆไป และยิ่งพอไอหุ่นยนต์ตัวที่คล้ายๆ T-Rex ที่ชื่อว่า Thunderjaw โผล่มาเท่านั้นแหละ ผมนี่อุทานอย่างดังเลยเย็ดเค การต่อสู้กับไอตัวนี้มันดูดุเดือดเร้าใจและก็พลิกแพลงได้หลากหลาย โดยเฉพาะการตัดชิ้นส่วนของมันมาเป็นอาวุธได้นี่คือแบบสุดยอดอะเห็นแล้วคืออยากเล่นเลย แต่แล้วความฝันของผมก็พังทลายลงในทันทีด้วยคำว่า Exclusive PlayStation โฟร์ ตอนนั้นคือมุงแง้ล้วนๆเลย จนเลยมาถึงช่วงที่ผมซื้อเครื่อง พี เอส โฟร์ ก็ช่วงปี สองพันสิบแปด โน่นเลย แต่ตอนนั้นผมไม่ได้สนใจเกมนี้เลยสักนิด เพราะผมมัวไปสนใจพวก Bloodborne พวก The Last of Us อยู่ แต่พอได้เล่น Bloodborne กับ The Last of Us จนหายอยากก็แน่นอนว่าผมต้องหาเกมใหม่ ตอนนั้นผมก็เข้ากลุ่ม พี เอส Thailand ไปถามว่ามีเกมไหนแนะนำบ้าง ผมได้มาสองเกมนั่นก็คือ Uncharted โฟร์ และก็แน่นอน Horizon Zero Dawn คือแน่นอนว่าทั้งคู่มันคือเกม Exclusive ที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจซื้อ Horizon Zero Dawn มาด้วยเหตุผลที่ว่าผมไม่ชอบเกมแนวล่าสมบัติ แต่ก็ดันมารู้ที่หลังว่า Horizon Zero Dawn เนี่ยมันมีระบบล่าสมบัติเหมือนกัน และพอผมเอามาเล่นผมรู้สึกยังไง อย่างแรกเลยคือมันสวยงามมาก ตอนแรกผมว่า The Last of Us มันสวยแล้วนะ ถึงมันจะเป็นเกมจาก Gen พี เอส ทรี แต่มันก็สวยงามตามท้องเรื่อง แต่กับ Horizon Zero Dawn คือแบบเชดสวยล้ำหน้ามาก พวกเอฟเฟกต์การสั่นไหวของต้นไม้ใบหญ้านี่คือดูแล้วรื่นรมย์สุดๆ ถึงแม้มันจะโดน downgrade ไปพอสมควรก็ตาม มันอาจจะไม่ว้าวเหมือนในตัวอย่าง แต่มันก็ยังโคตรสวย แถมตัวเกมมันก็ทำ สามสิบ เฟรมได้ลื่นไหลมากๆ คือมันเป็น สามสิบ เฟรมที่ไม่ดูกระตุกอะตอนนั้นคือผมใช้ พี เอส โฟร์ Slim เล่นก็ไม่เจออาการเฟรมตกอะไรเลย ลื่นมาก ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องความหลากหลายในการต่อสู้มันไม่ใช่เรื่องโม้อะไรเลย ความดุเดือดการพลิกแพลงในตัวอย่างเราเห็นแบบไหนเราก็จะได้ทำแบบนั้น แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมเพิ่งได้เห็นและมันสุดยอดมาก นั่นก็คือระบบอุปกรณ์ที่เรียกว่าโฟกัส โฟกัสมันคืออุปกรณ์ไฮเทคที่สามารถตรวจสอบและก็ค้นข้อมูลได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สิ่งประดิษฐ์ การแฮ็กเครื่องจักร และก็แน่นอน การเช็คจุดอ่อนของเหล่า machine คือหลายๆคนอยากจะมีพลังพิเศษแบบวิ่งเร็วกระโดดสูงปล่อยพลังได้ แต่ผมอยากจะได้เครื่องโฟกัส ถ้าเกิดมีแล้วคงเหมือนเราอยู่ในชุดเกราะไอออนแมนอะอยากจะรู้อะไรอยากจะค้นหาอะไรก็แค่ใช้มือแตะ ใช้แล้วสมองน่าจะทำงานได้ถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ และคือตัวเกมมันเอาการทำงานของเครื่องโฟกัสมาใช้กับการต่อสู้ได้แบบลงตัวมาก อย่างแรกเลยเราสามารถตรวจจับได้หมดว่า machine พวกนี้มี pattern ในการเดินยังไง ถ้าเกิดฉากไหนต้องเน้นลอบเร้นมันจะโคตรมีประโยชน์ อย่างที่สองคือใช้ในการสแกนหาจุดอ่อนของศัตรู ยกตัวอย่างเช่นศัตรูตัวนี้สแกนแล้วข้อมูลบอกว่ามันแพ้ธนูเจาะเกราะแต่ว่าเข้มแข็งต่อสายฟ้า เราก็ควรต่อสู้ด้วยธนูเจาะเกราะและก็เลี่ยงการโจมตีด้วยสายฟ้า และถ้าเกิดเราสแกนถูกจุดเราก็จะเห็นจุดอ่อนของมัน เช่นถ้าเกิดเอาธนูไฟยิงในจุดนั้นมันก็จะเกิดการระเบิดขึ้น หรือถ้าเกิดจุดอ่อนมันไม่ถูกกับน้ำแข็ง ถ้าเกิดเรายิงจุดนั้นด้วยน้ำแข็ง ระบบหล่อเย็นของตัว machine ก็จะระเบิดและก็แช่แข็งตัวพวกมันเอง แต่คือบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะแน่นอนว่าเหล่า machine พวกนี้มันก็ไม่ได้ยืนนิ่งๆให้เราเอาธนูลากหัวคมๆเท่าไหร่ พวกมันทั้งเร็วทั้งโจมตีได้อย่างรุนแรง ถ้าเกิดมัวแต่เล็งยิงก็อาจจะโดนขวิดดับได้แบบง่ายๆ อันนี้ยังไม่นับเรื่องการโดนรุมอีกนะ ใครที่คิดว่าการโดนรุมในเกม Souls มันบัดซบแล้ว การโดนรุมในเกมนี้มันบัดซบยิ่งกว่า ถึงแม้ว่าเราจะเห็นแล้วว่าจุดอ่อนมันคืออะไร แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะจัดการมันได้หากเรายังไม่พร้อม ยกตัวอย่างเช่นเราสแกนเจอแล้วว่ามันแพ้น้ำแข็ง แต่จุดอ่อนตรงนั้นน่ะมันดันมีเกราะขวางอยู่ เราก็ต้องไปหาพวกธนูระเบิดเกราะมาระเบิดเกราะเพื่อเปิดจุดอ่อนมันซะก่อน แต่ถ้าเกิดเราไม่มีจะต้องทำยังไงล่ะ ใช่แล้วเราก็ต้องไปฟาร์มนั่นเอง เราจะต้องไปฟาร์มหาทรัพยากรไปจัดการ machine ตัวอื่น เพื่อมาเป็นทรัพยากรในการทำลูกธนูที่ต้องการ พอไปล่าตัวนี้ปุ๊บก็ดันไปเจออีกตัวหนึ่งที่มันมีจุดอ่อนที่เราไม่มีของรับมือ เราก็ต้องฟาร์มของวนไปอีก พอของครบแล้วกลับมาล่าตัวที่ต้องการ มันก็ดันไม่ตายด้วยการทำลายจุดอ่อน แถมเพิ่งมาเห็นอีกว่ามันยังมีจุดอ่อนอื่นที่เรายังจัดการไม่ได้อีก ทีนี้แหละก็วน loop ฟาร์มยาวไปเท่าที่ใจอยากได้ อันนี้ยังไม่นับพวกชุดเสริมความงามและก็ status พิเศษให้เราอีก ใครที่อยากได้เกมอารมณ์มอนฮันนะ ผมว่าเกมเนี้ยตอบโจทย์เลย เราจะต้องล่า ล่า แล้วก็ล่า ล่ายิ่งกว่าพี่หมิวและลิตา คือการต่อสู้กับเหล่า machine พวกเนี้ยมันสนุกมากจริงๆ โดยรวมแล้วผมใช้เวลาเยอะมากในการต่อสู้กับเหล่า machine มากกว่าการเล่นเนื้อเรื่องด้วยซ้ำ มันสนุก มันท้าทาย และมันก็ต้องคิดวิเคราะห์ในการต่อสู้ระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นถามว่าผมชอบไหม อันเนี้ยผมว่าเฉยๆ อย่างแรกที่ผมได้สัมผัสเกมนี้เลย คือเกมมันลอก Far Cry ทรีมาเลยชัดๆ ระบบล่าสัตว์มา craft กระเป๋าหรือว่าเก็บพืชมาทำยาเนี่ยใช่เลย ยิ่งกับระบบ skill นี่ก็แทบจะลอกกันมาเลยไม่ผิดเพี้ยน เช่น skill นี้ถ้าเกิดอัพแล้วเราจะสามารถ stealth ศัตรูระดับ leader ได้ เหมือนกันไหมล่ะ ส่วนการต่อสู้กับพวกโจรอันเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พวกมันก็ยังคงงี่เง่าพอที่จะวิ่งมาให้เราลากหัวคมๆได้แบบง่ายๆ ยังดีที่ส่วนใหญ่พื้นที่ไหนที่มันมีโจรมันจะมี machine ให้เราสู้ด้วยเสมอ ก็พอรับได้นั่นแหละ คือถ้าเกิดเทียบกันแล้วกับเกมอื่นที่มันมีระบบยึดค่ายอะไรพวกเนี้ย เกมอื่นทำสนุกกว่าเยอะ ส่วนเรื่องระบบการแฮ็ก machine ป่า อันเนี้ยผมก็ครึ่งๆกลางๆฮะว่าชอบหรือว่าไม่ชอบ เผื่อใครที่ไม่รู้ว่าระบบนี้คืออะไร มันคือการที่เราจะเข้าไปแฮ็ก machine พวกนี้เพื่อนำมาเป็นพวก ยิ่งถ้าเกิดเราขยันลง dungeon เราก็จะสามารถแฮ็ก machine ได้หลากหลายยิ่งขึ้น โคตรสะใจอะเวลาแฮ็กพวกมันแล้วพวกมันสู้กันเอง น่าเสียดายที่เราสามารถใช้พวกมันเป็นพาหนะได้แค่บางตัวเท่านั้น ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะมีแค่ตัวที่เป็นม้ากับควายเองมั้ง สมมุติว่าถ้าเกิดเราแฮ็กพวกนกหรือว่า machine ตัวใหญ่ๆได้แล้วขึ้นไปขี่ได้เนี่ยคงจะเท่น่าดู ในภาคใหม่เนี่ยขอแบบแฮ็กแล้วขี่ได้ทุกตัวเลยได้ไหม แต่สุดท้ายแล้วเกมนี้มันก็ยังมีความน่าเบื่อสไตล์เกม Open World อยู่ดี การเดินเรื่องส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ไกลมาก จากนั้นเราก็เข้าไปสำรวจเน้นปีนป่ายที่ผมบอกว่าน่าเบื่อสุดๆ คือผมไม่รู้ว่าหลายๆเกมมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเรื่องระบบการปีนป่าย แต่ผมเล่น Tomb Raider กับ Uncharted ผมไม่เป็นอะแต่กับเกมนี้ฉากไหนที่ต้องปีนป่ายหาทางไปต่อผมหาวเกือบทุกที ส่วนพวกการต่อสู้กับ boss fight มันก็สนุกท้าทายดีใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกและก็อิสระเหมือนกับตอนที่เราล่า machine ป่าเท่าไหร่ กว่าผมจะเล่นจบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อใช้ได้เลย เพราะมันมีอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่โดยรวมผมก็โอเคนะ ถึงการเล่าเรื่องมันจะยืดยาดไปหน่อยแต่เนื้อเรื่องมันก็สนุกดี ถึงระบบมันจะคล้ายๆพวก Far Cry ทรีแต่มันก็คือระบบที่ทำให้เราติดพันได้หลายชั่วโมง โดยรวมแล้วคือผมค่อนข้างโอเคเลยอะสำหรับเกมนี้ที่เป็น Exclusive ในตอนนั้น แต่ก็ยอมรับอะว่าไม่อยากจะเล่นซ้ำเท่าไหร่ คือแค่เข้าไปล่า machine ขำๆก็พอแล้ว ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยมันยืดยาดมากเอาไว้ก่อนแล้วกัน รวมๆแล้วก็คือประทับใจอยากให้หลายๆคนลองที่จะเล่นเกมนี้ดู และในที่สุดจนเวลาล่วงเลยมาจนถึงปี สองพันยี่สิบ กับข่าวสะท้านวงการในตอนนั้นก็คือ เกมนี้จะลงให้กับ พี ซี ตอนนั้นคือมีดราม่าหนักมากในเรื่องนี้ ซึ่งผมก็เห็นใจกับทุกฝ่ายนะ ฝั่งผู้พัฒนาเขาก็อยากได้ฐานแฟนเกมเพิ่ม ผู้เล่นฝั่ง พี ซี เขาก็อยากจะลองเล่นเกมดีๆแบบนี้ ส่วนฝั่งแฟน พี เอส โฟร์ เขาก็คงน้อยใจอะที่เหมือนโดนผู้พัฒนาขี้จุใส่ คือผู้พัฒนาเกมนี้เขาเคยกล่าวเอาไว้ว่า เออเกมนี้จะเป็นประสบการณ์พิเศษสำหรับชาว พี เอส โฟร์ เท่านั้น แต่พอเวลาผ่านไปก็เปลี่ยนเป็น เออเราอยากจะให้หลายๆคนได้ลองเล่นเกมนี้ดูบ้าง ไม่แปลกเลยที่ชาว พี เอส โฟร์ จะหัวร้อนกับเหตุผลนี้จำได้เลยว่าตอนนั้นมีข่าวแฟนเกมคนหนึ่งเขาไม่พอใจที่เกมนี้ไปลง พี ซี พี่แกก็เลยทุบ พี เอส โฟร์ ทิ้ง ก็เลยโดนรุมด่าไปว่าโง่บ้าง ติ่งบ้าง เอาแต่ใจบ้าง แต่พอกับคนที่มันตัดแผ่น The Last of Us ทู ทิ้ง เพราะว่าไม่พอใจในตัวเกม ทำไมไม่เห็นโดนด่าบ้างเลย ความเท่าเทียมในสังคมอยู่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดถามผมว่าผมรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ ผมก็ต้องขอตอบว่าเฉยๆอะลงไปดิ มึงลงกูก็เล่น ไม่ลงกูก็ไปเล่นบน พี เอส โฟร์ แค่นั้นแหละ คือเดือดร้อนทำไมเราเป็น user เราเป็นผู้เล่นเราไม่ใช่หุ้นส่วน แต่ก็เอาจริงๆอะในบน พี ซี มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครจำได้ในช่วง Day one คุณจะรู้ว่าเกมนี้คือเกมที่ port ลง พี ซี ได้ทุเรศมาก จะเอาอาการอะไรบ้างอะบั๊กกราฟิก บั๊กแอนิเมชันอาการ Memory Leak หรือแม้แต่การเล่นแล้วเกมเด้งรัวๆก็มี เรียกได้เลยว่าเกมนี้น้องๆ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เลย แต่เขาก็ยังพยายามแก้ไขนะ เขาใช้เวลาประมาณ สาม อาทิตย์เพื่อแก้ไขให้เกมมันเล่นแล้วก็ไม่เด้ง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเกมมันจะไม่มีบั๊กเลย จากที่ผมเล่นล่าสุดนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าเส้นผมตัวละครมันมีอาการแปลกๆอยู่ ฉากไหนที่เป็นการสนทนาแบบ Real Time Render อันเนี้ยจะเกิดบ่อยมาก และก็แน่นอนอาการ Memory Leak ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าไม่หนักเท่าแต่ก่อน เล่นบางครั้งก็เจอแต่พอเปิดปิดใหม่ดันไม่เจอ งงมาก ก็เอาเป็นว่ามันเล่นได้นะบน พี ซี แต่ก็ยังไม่สามารถสู้บน พี เอส โฟร์ ได้อยู่ดีในเรื่อง performance อันนี้คือผมไม่ได้นับเรื่อง หกสิบ เฟรมอะไรแบบนั้นนะ ถ้าเกิดอันเนี้ยเครื่องคุณแรงถึงก็สบายไป แต่เกมนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่ Exclusive มาลง พี ซี จากนั้นก็มารัวๆเลยครับ Days Gone God of War Uncharted คือจะให้พูดถึงจุดเด่นของ PlayStation ก็คือ Exclusive ใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะไม่มีจริงอีกต่อไปแล้ว ผมก็เลยไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะเอาอะไรไปแข่งกับคู่แข่งที่กำลังมาแรงอะล่าสุดนี่คือพี่แกเพิ่งซื้อบริษัทยักษ์ใหญ่ไปด้วย ก็คงจะมีหนาวๆร้อนๆบ้างอะโซนี่ ส่วนใครที่กำลังน้อยใจเรื่องที่ Exclusive ที่คุณรักแห่ไปลง พี ซี อันนี้ผมก็แนะนำว่าอย่าคิดมาก อย่างที่ผมบอกคุณไปอะคุณได้เล่นก่อนแน่นอนถ้าเกิดคุณมีเครื่อง แถมประสิทธิภาพที่คุณเล่นมันก็จะดีกว่าบน พี ซี port แน่นอน เพราะว่าผู้พัฒนาเขาได้ใช้เวลากับเครื่องคอนโซลนั้นๆค่อนข้างเยอะ เพราะงั้นก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะจ๊ะ และก็แน่นอนว่าในเดือนหน้าภาคใหม่ของ Horizon Zero Dawn ในชื่อภาค Forbidden West ก็กำลังจะมาแล้ว คือผมจะพยายามไม่พลาดมันก็แล้วกัน แต่ดูจากตัวอย่างที่มันโชว์ gameplay มาส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย ผมก็ไม่อยากพลาดอ่ะ น่าเสียดายที่ผมไม่มีเครื่อง พี เอส ไฟว์ ไว้จัดเต็ม ยังไงก็ขอให้เกมเนี้ย พี เอส โฟร์ ยังเอาอยู่ก็แล้วกันนะ มารอติดตามกันแล้วกันว่าผมจะได้ทำรีวิวเกมนี้ในเดือนหน้าหรือเปล่า และสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้ อย่าลืมมาแบ่งปันคอมเมนต์ความคิดเห็นให้อ่านกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้กันแล้วกัน สั้นหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีแค่เกมเดียว คือโดยรวมแล้วเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ผมชอบแค่การออกล่า machine เท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมยังมองว่าเฉยๆ แต่มันก็หายากนะ เกมที่แบบมีเทคโนโลยีล้ำยุคมาผสมกับสิ่งประดิษฐ์ยุคเก่าได้แบบลงตัวขนาดนี้ เอาเป็นว่าผมแนะนำกันแล้วกันถ้าเกิดใครที่ชอบเกมแบบเรื่อยๆ ยาวๆ ชอบการต่อสู้หลากหลายสไตล์แบบที่ผมว่าไป ถ้าเกิดคุณเป็นแบบนั้น ผมก็แนะนำว่าลองหามาเล่นกันดู คุณน่าจะชอบ ถ้าเกิดยังไม่แน่ใจยังไงก็ดูรีวิวที่ผมเคยทำไว้กันแล้วกัน เผื่อว่ามันจะช่วยในการตัดสินใจได้มากขึ้น ส่วนในวิดีโอตัวหน้านั้นจะเป็นเกมอะไรนั้น ความจริงผมก็เฉลยไปแล้วแหละว่ามันเป็นเกมเก่าเล่าใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเกมที่ผมจะเล่าเนี่ยมันก็จะมีภาคใหม่ในเดือนหน้าอีกเช่นกัน ยังไงก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับ เอาละสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอตัวนี้ก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ